On the way to
ในการกินน้ำที่ทรมานที่สุดเลยอ่ะต้องใจหลอดเนาะ
On the way to to ไหนวะห้วยมะนาว จอห์นวิกครับตอนนี้เราไปไหนนะครับจอห์นวิก
ไม่เล็กนะครับ
ไม่มึงลอง
เนี่ยครับ
มึงลองไปเซตแอปอะแต่มึงใส่หนวดกูว่าเหมือนจอห์นวิกชัวร์ๆเลย
เออ
ตอนนี้
แม่งเหมือนจอห์นวิกเลยฮะทรง
ห้ามบอกให้มา
มาเต้าอันนั้นด้วยเนาะ
อะไรยัง
เรียกยัง
ผมไม่เล็กนะครับ
<laughs>
เนี่ยแปลงแปลงแปลงมือให้เขาแล้วก็เหลือไว้นะเนี่ยให้พวกเขาเนี่ย
ก้อนมาเล่นฮะ
เออ
ลงแน่นอนนะ
ลงแน่นอนเขาไปตรงนี้เห็นดู
บอยอันป่ะ
เออเฮียไม่ได้เอาเรื่องฝนมา
คือมันเนี่ยดูรถเลยกัน
ปืนโลดบะหมอบสายหมอบ โอเคบรรยากาศ ใช้ได้เลยนะครับ ชิวๆน่ามาตั้งแคมป์มาก
ไอเจไอเจสนใจวะ
เสื้อนี้เอ่อมีมีมีขายไหมเสื้อเสื้อ
ไม่มีครับ
ไม่มีจุดขายอยู่ตรงไหนแล้วจุดขาย
คือเสื้อราคาเสื้อผืนนี้ผมซื้อมาในราคา เจ็ดพันห้าร้อย ครับ
เจ็ดพันห้า
แล้วจุดขายจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าขาดปุ๊บเหลือราคาสามร้อยนะครับ
คนใส่ขายอะไรครับ
ขาย
ขายทุกอย่างครับ
คนขายใส่แหกะปิครับ
โอ้โอเคครับก็ข้ามข้ามไปเลย
ยังเอาล่ะ
มันขึ้นใหญ่เหรอ
วันที่เรา
วันที่ จำสัญญา โนดแม่งโคตรสูงอะจริงเออมันสูงจริง
อะไรเสียง
ขาห้องอ่ะ
จิตใจของเธออ่อนแรงนะ
เจ๊เจ๊ไปเอา
ฉันเจ้าขาฉันวานข้อความฝากบอกเธอ I say goodbye
บอกแล้วดรอปสามคี
โปรดฟังสายตาเพียงคำสัญญา
ยิบ ห้องเนี่ย
โอเค อยู่ๆก็จะตัดภาพมาที่ม่อนแจ่มเฉยเลยนะครับ หลังจากที่ไปห้วยมะนาวมา ก็ไม่ไม่ได้ถ่ายอะไรมาสักอย่างเลย ก็ตอนนี้มา สุดบรรยากาศที่ไร้ควันเดี๋ยวก่อนถอดหน้ากากก่อน โอ้บรรยากาศตรงนู้นนะครับ ควันหรือหมอก
A few moments later.
ครับมาถึงที่พักเรียบร้อยกว่าจะขึ้นมาได้เหี้ยทางหายากชิบหาย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนตั้มรีวิวนะครับ ก็สมาชิกวันนี้คนที่หนึ่งนะครับคนที่สองแล้วก็คนที่สามกำลังตามมานะครับไม่รู้ว่าจะมาถึง
คนที่สองอ่ะคนที่สอง คนที่สาม
อ๋อ อันนี้เสริมเตียง ราคาพันสามนะครับประมาณนี้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเฮ้ย สะดุ้ง ห้องน้ำประมาณนี้ก็หวังว่าเครื่องทำน้ำอุ่นจะโอเค ครับ
ซีรีส์อยู่
ตอนนี้ครบองค์ประกอบแล้วเพื่อนบาสมาแล้วครับ เพื่อนรอบอกต่อด้วยครับอ่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงครับสถานะ
เราจะรอจะรอสถานตอนนี้โสดครับผม
โสดอย่าล้างโสดใช่ไหมครับฝากเฟซฝากไอจีไหม
เออไม่ไม่ครับผม
จะขึ้นไว้ให้ครับถ้าฝาก
อ่าถ้าฝากก็ได้ครับผม
ทำไมไม่มองกล้องครับไม่จริงใจเลยครับ <laughs> เขินกล้องเหรอครับ
ใช่ใช่
ไอ้สัส
ยังยังไม่ยังไม่เคยลงกล้องครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเฟซให้นะครับ
หนาวหนาวผมพอกันแล้ว
ขึ้นเฟซให้ตรงนี้ปิ้งโอเค ก็คืนนี้ก็น่าจะยาวๆไปอีกสักพักหนึ่งนะครับโอเคครับก็ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มแล้วเขาไม่ให้ ส่งเสียงดังแล้วแต่
น้ำแข็งครับผมน้ำแข็งหมด
น้องแข็งหมดทันหมดก็ ก็ค่อยๆย่องไปเอาแล้วกันนะครับไปไปไกลเป็นแกง
ต้องต้องลุ้นกันครับว่าถ่านยังมีอยู่ไหม
ถ้ามีล่ะ
ไม่ใช่แล้วเนื้อยังปิ้งคาไว้อยู่เลยครับ
ตอนนี้ก็ได้ฐานมาเรียบร้อยแต่ก็มาตัด
เราได้กินเนื้อกันเราได้กินเนื้อกันแล้วครับ
แล้วมันจะคิดอะไร
ใช่ เนี่ยซัดแม่งสบายใจ
อ้าว
ไม่ทันใจบอกได้คำเดียว
ไม่ใช่ตะเกียบแล้วครับ
ไม่ไม่ครับ
ตะเกียบไม่ใช่แล้วครับ
มันไม่ทันใจ เราต้องปิดไว้เพราะลมมันแรง
โอเค
เช้าที่งัวเงีย ม่อนแจ่ม วันนี้ติดภาติดภารกิจครับก็เลยต้องกลับก่อนเนาะ แต่พอดีเพื่อน แม่งยังนอนกันอยู่ มีขาใครตื่นสักคนเลย เฮ้ยตื่นเลย ตื่น เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับกันด้วย
อะไรเนี่ย
สัตว์แปดโมงแล้วมันไม่ตื่นอีกอ่ะ อันนี้คนยิ่งร้ายนะ โห กูยังไม่ทันสกิลเลยมึงชูสองนิ้วแล้วแห่นี่ก็ไม่ เอ่อเมื่อคืนนอนกี่โมงครับเมื่อคืน
จำไม่ได้
จำไม่ได้ครับ
โอเคครับ ไม่รู้ว่าจะแบตจะหมดไอ้ <laughs> เมมจะเต็มป่ะวะ ก็ เช้านี้ที่ ม่อนแจ่มกับบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเพื่อนบาสก็ได้หนีหายไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ปลุกตื่น สวย โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปดูไหนต่อ คิดว่าน่าจะไปปางช้างมั้ง เหมือนใส่สุดอะใส่สุดจนเพื่อนบอกว่า แชมป์อย่ากลับมาอย่ากลับมาบ่อยนะ เที่ยวออกออกทุกวัน โอเคครับ ครับผม อยู่ๆเราก็จะวับมาที่เอ่อปางช้างแม่วาง หลังจากที่เพิ่งลงดอยแม่ริมมาเมื่อกี้ ก็ ไปให้สุดครับ <laughs> ไปให้สุด
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปล่องแพกันนะครับผมพาแชมป์ครับ
ลิ้นอะไรครับ
มาจากขอนแก่นนะบักเกยล่องไปครับ
เนี่ยครับไม่ไม่ไม่เคยต้องแพ้บอกเคยต้องแปลเลยครับผมในวันนี้
เอาเห็นสักหน่อยครับผม
โอเคครับ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ก็น่าจะกลับบ้านกันต่อแล้วครับ แล้วก็น่าจะปิดคลิป โอเคผมเจอกันคลิปต่อไป